ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ 1072 โซโลตบคาคุยับ และปริศนาลับที่เพิ่งจะมีการเปิดเผย สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้เป็นตัวเต็มนะครับของมังงะวันพีชในตอนที่ 1072 ซึ่งแน่นอนนะครับภาพต่างๆนะครับหรือคำพูดนั้นก็มาครบหมดแล้วจะพยายามนะครับอธิบายหรือเล่านะครับให้ทุกคนนั้นเข้าใจให้มากที่สุดนะครับแล้วก็คำพูดของแต่ตัวละครนั้นนะครับให้แบบครบครันมากที่สุดเลย ว่าแต่ตัวละครนั้นพูดอะไรและมีการกระทำอะไรบ้างนะครับในตอนนี้นะครับโอเค เพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับและไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่า หากคุณกำลังหาร้านที่ให้บริการด้าน Roblox กด game pass กดผลปีศาจบริการขายไก่ตัน และเติม Robux ต้องร้านนี้เลยโรช็อปให้ครบจบในร้านเดียว และยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย แล้วมาเป็นราชาโจรสลัดกัน หากบอกมาจากช่อง OverReview โปรโมชั่นพิเศษกด game pass rate 9 ถึง rate 10 ถ้าสนใจผมแปะลิงก์เพจลิงก์เว็บไว้ให้ใต้คลิปนี้เลย โดยเริ่มตอนมานะครับ โดยจะเป็นภาพในปัจจุบันนะครับ แต่เวก้าพังนั้นนึกย้อนไปในอดีตของเขานะครับ โดยเขานั้นนะครับก็กำลัง mention ไปถึงใครบางคน ว่าถึงแม้ว่าโลกใบนี้จะไม่ยอมรับในตัวเธอที่เป็นมนุษย์จริง ๆ คนหนึ่งแต่ยังไงก็แล้วแต่เขาเชื่อว่าการทดลองที่สำเร็จครั้งนี้จะเป็นก้าวแรกสู่สันติภาพของพวกเขา และการถูกตัดไปที่ห้องวิจัยของเวก้าพังนะครับ โดยจิวเวลรี่บอนนี่ในตอนนี้เนี่ยได้กลายเป็นเด็กนะครับ และเธอนั้นล้มไปนอนกองกับพื้นนะครับ แล้วก็ร้องไห้ใหญ่เลย ฉันเจ็บ ฉันเจ็บมากเลย สงสัยกระดูกของฉันเนี่ยต้องหักแน่เลยล่ะเวก้าพัง เวก้าพังเห็นแบบนั้นก็ห่วงในตัวของจิวเวลรี่บอนนี่จึงรีบมาดูในทันที บอนนี่ เธอเจ็บมากหรือเปล่า ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวฉันจะรีบตามหมอเนี่ยมาช่วยดูอาการของเธอเลย ซึ่งในภาพนะครับที่จะเห็นเนี่ยก็คือแววตาของจิวเวลรี่บอนนี่เป็นประกายนะครับ เพราะเธอนั้นโกหกต่อเวก้าพังนะครับ และเธอนั้นสัมผัสร่างกายของตนเอง ร่างกายของเธอในตอนนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับ โดยจะเป็นจิวเวลรี่บอนนี่เวอร์ชันอนาคตนะครับที่กลายเป็นผู้ใหญ่นะครับ โดยจะเป็นผู้ใหญ่นะครับในเวอร์ชันนักกล้าม และจิวเวลรี่บอนนี่นะครับก็หยิบท่อแป๊บมานะครับไล่ตีเวก้าพังนะครับเรียกได้ว่าตึกแถวนั้นเนี่ยก็คือแตกหักไปเลยแหละครับกับการที่จิวเวลรี่บอนนี่นั้นใช้แรงในการตีนะครับเวก้าพังนั้นรีบหนีนะครับเพราะกลัวว่าจิวเวลรี่บอนนี่นะครับจะทุบเขานะครับจนตายคามือ แต่ทันใดนั้นเองจิวเวลรี่บอนนี่สามารถทำให้เวก้าพังนั้นนะครับกลายเป็นเด็กได้นะครับด้วยพลังผลปีศาจของเธอ ซึ่งเราเห็นเป็นอะไรที่มันแวววับนะครับออกมาจากร่างของเวก้าพังมันก็คืออายุของเวก้าพังที่จิวเวลรี่บอนนี่นั้นได้ทำการดึงมา โดยจิวเวลรี่บอนนี่ทำการขู่เวก้าพังในทันทีให้เวก้าพังบอกเหตุผลมาว่าทำไมกันเวก้าพังนั้นถึงได้ทำเรื่องเร็วๆแบบนี้ต่อพ่อของเธอ และเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่คูมะ โดยในตอนนี้คูมะนั้นพยายามจะปีนขึ้นไปบนเรดไลน์แล้วก็จะมีคำพูดนะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นคำพูดของคูมะนะเป็นคำพูดของเวก้าพังที่อธิบายนะครับโดยเขานั้นให้คำมั่นสัญญานะครับกับคูมะ ว่าจะไม่มีทางบอกนะครับสาเหตุที่ดัดแปลงคูมะนะครับเพราะมันจะทำให้จิวเวลรี่บอนนี่นั้นเจ็บปวดนะครับเวก้าพังจึงไม่มีทางเลยที่จะบอกเรื่องนี้กับจิวเวลรี่บอนนี่โดยจิวเวลรี่บอนนี่พยายามขู่เข็นเวก้าพังต่อนะครับโดยบอกให้เวก้าพังนั้นบอกเหตุผลความจริงมาซะว่าทำไมกันนะครับถึงได้ทำเรื่องแบบนี้กับพ่อของเธอซึ่งเวก้าพังที่กลายเป็นเด็กถูกจิวเวลรี่บอนนี่นั้นก็คือยกชายเสื้อขึ้นนะครับเหนือหัวของเธอนะครับโดยเวก้าพังก็พยายามอธิบายแหละครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันเป็นการตัดสินใจของคูมาเองคูมานั้นตัดสินใจที่จะทำทั้งหมดนี้แต่จิวเวลรี่บอนนี่นั้นก็ไม่เชื่อนะครับโวยวายใหญ่เลยนะครับโดยเธอบอกเลยครับว่าไม่มีทางเลยที่พ่อของเธอนั้นจะทิ้งเธอแบบนี้และพยายามที่จะฆ่าตัวตายแบบนี้ด้วยโดยเวก้าพังก็พูดเสริมอีกแล้วครับว่าเขานั้นเนี่ยก็ไม่อยากจะจำเรื่องราวเหล่านี้สักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าคูมานั้นเป็นคนดีมากๆเลยซึ่งจิวเวลรี่บอนนี่นะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งโมโหนะครับแล้วก็พยายามที่จะกระทืบนะครับเวก้าพังต่อนะครับเพื่อให้เวก้าพังนั้นนะครับเล่าความจริงกับเธอมาซะเพราะสิ่งที่เวก้าพังเล่าอยู่ในตอนนี้จิวเวลรี่บอนนี่เธอไม่เชื่อแต่ทันใดนั้นเองจิวเวลรี่บอนนี่นะครับได้เห็นห้องปริศนานะครับและได้เห็นอุ้งมือหมีที่คล้ายกับสัญลักษณ์นะครับของคูมะพ่อของเธอนะครับเธอนั้นจึงรีบไปดูนะครับซึ่งเวก้าพังเห็นแบบนั้นก็รีบเตือนจิวเวลรี่บอนนี่บอกว่าจิวเวลรี่บอนนี่อย่าไปนะครับและเธอนั้นใช้ความสามารถพลังผลปีศาจของเธอในการจับสิ่งของนะครับให้สิ่งของนั้นก็คือแก่ขึ้นนะครับเมื่อสิ่งของแก่ขึ้นมันก็เก่าขึ้นใช่ไหมจึงทำให้นะครับสามารถปลดล็อกประตูได้และเมื่อเธอเข้าไปเห็นนะครับจะเป็นอุ้งมือหมีนะครับซึ่งแน่นอนไอเนี้ยเป็นพลังนะครับของคูมะนะครับที่อยู่ในห้องและเหตุการณ์จึงถูกย้อนกลับไปในอดีตนะครับสมัยที่คูมะนั้นนะครับอยู่กับเวก้าพังนะครับโดยทั้งสองคนเนี่ยก็พูดกันนะครับโดยเวก้าพังก็พูดแหละครับว่าเขานั้นได้รับข้อมูลมานะครับโดยนักวิทยาศาสตร์แถบเวสต์บลูเนี่ยค้นพบว่าน้ำหนักของมนุษย์นั้นจะหายไปนะครับ21 กรัมหลังจากเสียชีวิตซึ่งเขาเชื่อว่านั่นก็คือน้ำหนักของวิญญาณมนุษย์ที่หลุดหายออกไปซึ่งแน่นอนนะครับเราจะเห็นภาพนะเป็นคูมะนะครับที่ไม่ใส่หมวกนะแต่ว่ายังใส่แว่นอยู่นะครับคือหน้าตาทรงผมเนี่ยโคตรเฟี้ยวเลยล่ะสำหรับคูมะโดยระหว่างนั้นเองนะครับเวก้าพังเนี่ยก็พูดอธิบายแหละครับว่าพลังผลนิคิวนะครับหรือผลปุ่มเนื้อของคูมะนั้นมีความสามารถที่เปลี่ยนสิ่งที่จับต้องไม่ได้ให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะครับก็อย่างเช่นนะครับสามารถเปลี่ยนสภาพความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลังงานและดึงออกมาจากร่างกายมนุษย์ได้นะครับและนะครับยังมีความสามารถนะครับในการทำสิ่งอื่นได้ด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นการนะครับดึงนะครับหรือว่าผลักนะครับจินตนาการความคิดหรือแม้กระทั่งความทรงจำนะครับของคนนั้นๆได้ด้วยเรียกได้ว่าพลังผลปีศาจนี้โคตรขี้โกงเลยล่ะเวก้าพังจึงอ้อนวอนให้คูมะนั้นช่วยดึงความทรงจำนะครับของเขาออกมาหน่อยนะครับเพื่อคำนวณว่าน้ำหนักและขนาดความทรงจำของมนุษย์นั้นเป็นอย่างไรซึ่งคูมะไม่อยากทำนะครับเพราะว่าเขารู้สึกอายนะครับแต่เวก้าพังนั้นก็ขอร้องนะครับเพื่อวิทยาศาสตร์ของมวลมนุษยชาติและเหตุการณ์ถูกตัดมาที่ปัจจุบันแล้วนะครับโดยเวก้าพังนั้นพยายามเตือนจิวเวลรี่บอนนี่นะครับอย่าไปจับปุ่มเนื้อของคูมะเป็นอันขาดที่กำลังลอยอยู่นะครับเพราะว่ามันจะทำให้จิวเวลรี่บอนนี่นั้นเจ็บปวดมากมายเลยมันสามารถฆ่าในตัวของจิวเวลรี่บอนนี่ได้เลยนะและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่คูมะตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยทหารในตอนนี้ยิงคูมะให้ร่วงลงมานะครับและพยายามไม่ให้คูมะนั้นขึ้นไปที่แมรีจัวได้นะครับและเหตุการณ์ก็ถูกตัดไปที่จิวเวลรี่บอนนี่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งดูเหมือนว่าจิวเวลรี่บอนนี่นั้นจะไม่สนคำเตือนของเวก้าพัง และเธอนั้นนะครับกำลังสัมผัสปุ่มเนื้อของคุมะนะครับโดยที่ไม่เกรงกลัวและการถูกตัดไปที่พวกซันจินามิชากะแล้วก็อุซปนะครับโดยในตอนนี้เนี่ยพวกเขานั้นก็ตกใจนะครับที่ร็อบลุจินั้นกำลังเข้ามาโดยทางด้านชากะก็อธิบายเลยครับว่าต้องขอโทษด้วยนะเพราะตอนนี้นะครับระบบมันขัดข้องและดูเหมือนว่าพวกนั้นนั้นกำลังจะเข้ามาได้แล้วนะครับซึ่งสถานการณ์ภายนอกในตอนนี้เนี่ยโซโลกับบรูคนะครับก็กำลังต่อสู้เพื่อปกป้องเรือเทาสั้นซันนี่อยู่ซึ่งภาพถูกตัดไปนะครับที่ข้างนอกนะครับโดยในตอนนี้เนี่ยทางด้านของเซราฟิมนั้นได้ทำการจะบุกเข้ามานะครับโดยทั้งที่ไม่มีใครสั่งนะครับแล้วก็ได้มีการเปิดเผยแล้วครับว่าเซราฟิมนั้นสามารถคิดและตัดสินใจได้เองเลยนะครับในสนามรบนะครับและกำลังเป็นส่วนนะครับที่กำลังช่วยเหลือ CP0 อยู่ในตอนนี้แต่ดูเหมือนว่านะครับพวก CP0 นั้นจะไม่เห็นด้วยนะครับกับสิ่งที่เซราฟิมทำนะครับเป็นเพราะว่าเขานั้นไม่ต้องการสิ่งนี้เพราะแน่นอนหากเซราฟิมนั้นบุกเข้าไปอาจจะทำให้นะครับพวกของ CP0 นั้นเสียการสั่งการพวกเซราฟิมนะครับจากเวก้าพังส่วนลิลิกับเอดิสันในตอนนี้นะครับจึงหาวิถีทางโดยการที่วิ่งออกไปนะครับเพื่อทำการสั่งการเซราฟิมให้ได้ซึ่งซันจิในตอนแรกเนี่ยตัดสินใจนะครับจะไปช่วยผู้หญิงนะครับอย่างลิลิตนะครับแต่นามินั้นก็ด่านะครับว่าเฮ้ยจะไปช่วยพวกนั้นทำไมไปช่วยพวกกลุ่มของตัวเองสิก็เลยสั่งการนะครับให้ซันจิกับแฟรงกี้นั้นไปช่วยเหลือโซโลกับบลูคซะและการถูกตัดไปที่โซโลกับบลูคนะครับที่กำลังรับมือนะครับกับการต่อสู้กับคาคุอยู่นะครับซึ่งแน่นอนคาคุในตอนนี้พลังผลปีศาจของเขานั้นตื่นขึ้นนะครับซึ่งโซโลก็รู้สึกได้แหละครับว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยแตกต่างจากครั้งก่อนที่เคยต่อสู้กับคาคุแต่เขานั้นก็ไม่หวาดกลัวนะครับเขานั้นนะครับก็โจมตีเข้าใส่คาคุเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยแหละครับว่าทางด้านของโซโลในตอนนี้เหนือกว่าคาคุค่อนข้างมากซึ่งคาคุนั้นนะครับใช้ท่าบิกันนะครับหรือปืนจมูกโจมตีเข้าใส่โซโลนะครับแต่อย่างที่บอกไปแหละครับว่าโซโลนั้นสามารถต่อสู้ได้ง่ายๆเลยนะครับและในตอนนี้บลูคนั้นก็พยายามปกป้องเรือเทาสั้นซันนี่และการถูกตัดไปนะครับที่ร็อบลุจิที่กำลังสั่งการให้เซราฟิมนั้นโจมตีเข้าใส่พวกของนามิแต่ปรากฏว่านะครับเมื่อหันหลังกลับไปนะครับเห็นสภาพของคาคุในตอนนี้สลบลงนะครับด้วยไม่รู้สาเหตุนะครับว่าทำไมกันและในท้ายที่สุดก็ได้มีการเปิดเผยนะครับคนหักหลังก็คือสตุซี่โดยในตอนนี้สตุซี่นั้นมีปีกแล้วก็คล้ายๆกับแวมไพร์นะครับแล้วก็มีการอธิบายแหละครับว่าเธอนั้นนะครับเป็นร่างโคลนของมิสบักกินนะครับของกลุ่มโจรสลัดร็อกนะครับโดยจะชื่อว่ามิสบักกิงแฮมสตุซี่ซึ่งจะเป็นร่างโคลนของมนุษย์ซึ่งก็นับได้ว่านะครับเป็นร่างโคลนนะครับที่ประสบผลสำเร็จนะครับเป็นตัวแรกนะครับและทางด้านของสตุซี่นั้นก็บอกเลยครับว่าเธอนั้นก็ต้องการนะครับให้ล็อบลุจินั้นหลับลงไปเหมือนคาคุด้วยแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ 1072 ก็ทั้งหมดนี้นะครับผมพยายามอธิบายนะครับให้ทุกคนเข้าใจง่ายที่สุดเลยว่าแต่ตัวละครนั้นทำอะไรบ้างและคำพูดนะครับให้ละเอียดเลยนะครับทุกคนนั้นจะได้เข้าใจและสนุกกับมันในตอนนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับและเหมือนเดิมอยากจะรับชมอะไรเกี่ยวกับมังงะวันพีชในตอนนี้คอมเมนต์มาเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ